มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับกับ bmola เครื่องฟอกอากาศรุ่นพกพา GO เครื่องฟอกอากาศสัญชาติจีนฮ่องกง สรุปจุดเด่นที่โดนใจ 1. ลดเชื้อโรค 2. จัดการฝุ่นขนาดเล็ก 3. กำจัดกลิ่น และ 4. สลายสารระเหยที่เป็นพิษในอากาศ เรียกได้ว่าถึงจะตัวเล็กแต่จัดเต็มในเรื่องของประสิทธิภาพ สุดยอด ฟอกอากาศให้บริสุทธิ์พร้อมกับกำจัดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราได้อย่างหมดจดเลยนะครับ ด้วยระบบการกรองอากาศถึง 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ 1 ครับ กับ HEPA Filter H13 เกรดที่ใช้กันในโรงพยาบาล กรองฝุ่นขนาดเล็กอนุภาค 0.3 ไมครอน นอกจากนี้ยังสามารถกรองสารก่อภูมิแพ้ ไวรัส แบคทีเรีย ที่เกิดจากสัตว์เลี้ยง หรือจากสภาวะแวดล้อมรอบตัวคุณ ส่วนชั้นที่ 2 ครับ จะเป็นเทคโนโลยี Active Oxygen กำจัดเชื้อโรค ไวรัสที่ล่องลอยอยู่ในอากาศได้ถึง 99.99% ครับ และชั้นที่ 3 อันนี้เป็นพระเอกของเราเลยนั่นก็คือเทคโนโลยี NCCO Filter กำจัดกลิ่นของสัตว์เลี้ยง สารระเหยที่ไม่พึงประสงค์ทุกประเภทได้ถึง 99.98% สุดยอดมากๆ เหมาะสำหรับการพกพานะครับ แต่ก็รองรับการใช้งานในพื้นที่ปิดได้ถึง 20 ตารางเมตรเลยนะฮะ ดีไซน์ก็สวยทันสมัย น่ารักมาก สะดวกในการพกพาไปใช้ในพื้นที่ต่างๆได้ครับ มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 960 กรัมเท่านั้น และมีให้คุณได้เลือกถึง 4 สีด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็น สีครีม สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีชมพู น่ารักมากๆ ขนาดตัวเครื่องครับ ความยาวเนี่ย 160 มิลลิเมตร ความสูง 160 มิลลิเมตร เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ส่วนความหนาจะอยู่ที่ 80 มิลลิเมตรเท่านั้นเองฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการใช้งานนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยทำงานด้วยแบตเตอรี่แบบลิเธียมครับ สามารถใช้งานได้แบบต่อเนื่องถึง 8 ชั่วโมงเต็ม นอกจากนี้ยังชาร์จไฟเร็วด้วยนะครับ จาก 00 จนถึง 100% เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเองฮะ เร็วมาก สายชาร์จของเขาครับมีความยาวถึง 2 เมตร สะดวกในการใช้งานมากเป็นแบบ USB และที่สำคัญสามารถเอาไปเสียบชาร์จในรถยนต์ได้อีกด้วย ปรับระดับแรงลมได้ถึง 2 ระดับครับ ปกติแล้วก็แรง ตัวเครื่องของเขาครับจะมีการหยุดพักมอเตอร์ทุกๆ 2 ชั่วโมงครับ เป็นเวลา 30 นาทีหากคุณใช้งานด้วยแบตเตอรี่ในตัว แต่ถ้าหากคุณใช้งานในขณะที่คุณเสียบชาร์จอยู่ ตัวเครื่องจะหยุดพักทุกๆ 8 ชั่วโมงครับ bmola เครื่องฟอกอากาศรุ่นพกพา GO รับประกัน 1 ปีเต็ม